รู้หนึ่งเรื่องนี้ไม่มีทางหมดไฟแน่นอน มันก็คืออย่าหักโหมจำได้ว่าตอนที่พี่อยู่ม.6 เนี่ย พี่เคยมีประสบการณ์การหมดไฟในช่วงเริ่มต้นของการเตรียมสอบ พี่เล่าให้ฟังแบบนี้ ช่วงม.4 ม.5 เนี่ยเป็นช่วงที่พี่ไม่เอาอะไรเลย แล้วพี่เพิ่งมาตั้งใจตอนที่พี่อยู่ม.6 เรานึกภาพตามนะ จากคนที่ไม่เคยทำโจทย์เลยอะจะต้องบังคับตัวเองมาทำวันหนึ่ง30 ข้อ 40 ข้อ 50 ข้อ ซึ่งมันทำได้นะ แต่แค่วันสองวันพี่เลิกเลย เพราะว่ามันหมดไฟมันเยอะเกินอะดังนั้นสำหรับน้องที่เพิ่งเริ่มต้นนะ ให้เราเริ่มน้อยๆก่อน สมมุติว่าเราไม่เคยทำโจทย์เลยนะ เราอาจจะเริ่มพี่ 5 ข้อก่อนอ่ะพอ 5 ข้อไหวแล้วอ่ะพี่เพิ่มเป็น 10 ข้อ พอ 10 ข้อไหวอ่ะพี่เพิ่มเป็น 15 ข้อ อย่างเงี้ยดีกว่า หรือยังเรียนพิเศษก็ได้ ถ้าก่อนหน้านี้เราเคยเรียนมาวันละ 2 ชั่วโมง แต่ในช่วงปิดเทอมใหญ่กลายเป็นว่าเราจะต้องมาอัดวันหนึ่ง7 8 9 ชั่วโมง พี่มองว่าในระยะยาวมันจะหมดไฟ เพราะว่ามันก้าวกระโดดมันหักโหมจนเกินไป ที่พี่แนะนำคือให้ค่อยๆเพิ่ม อาจจะแบบพี่อาทิตย์นี้ 3 ชั่วโมงก่อนอพอคุณแล้วออกก็อาทิตย์หน้า 4 ชั่วโมงที่พี่ย้ำตลอดว่าการสอบติดอ่ะมันไม่ได้วัดว่าใน 1 วันเราอ่าน 20 ชั่วโมง อ่าน 50 ชั่วโมง แต่มันวัดความสม่ำเสมอ อ่านวันละนิดก็ได้ แต่เราอ่านทุกๆวันจนถึงวันสอบ